สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่า เต่าเรียกแม่ คุณขาตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ SHENEE ค่ะ SHENEE นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะใช้จริงๆ แล้วเห็นผลจริงๆ คุณขาประมาณนี้นะ ใช้ประมาณนี้นะ นี่ทาเลย ใต้วงแขนเราหรือว่ารักแร้เรานะคะหนึ่งข้าง ต้องทาสองข้างนะคะ คุณขา นี่แล้วก็ใครที่มีปัญหารักแร้ดำนะคะเขาก็ช่วยได้ แล้วใครที่ชอบถอนขนรักแร้จนเกิดหนังไก่เขาก็ช่วยได้ค่ะ คุณขาตัวนี้มันเลิศมากๆ ถ้าข้อศอกเราดำเข่าดำก้นดำขาหนีบดำซอกคอดำเขาก็ช่วยได้นะคะ SHENEE นะคะ เป็นตัวที่จะใช้จริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ รักแร้นิดนึง โอ้ย คนจะแบบเฮ้ยพี่จ๋า เป็นไงคะ เป็นไงคะ รักแร้ของอีจ๊ะค่ะคุณค่ะ